สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง กมธ.วิพิทักษ์จัดพิธีรับมอบบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์จากเมืองโบราณสมุทรปราการ ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งสวคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภานำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญจัดพิธีรับมอบบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์จากบริษัทเมืองโบราณสมุทรปราการสมาคมพลังแผ่นดินมูลนิธิพัฒนาเยาวชนสตรีภาคเหนือในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยมีคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาประธานบริหารเมืองโบราณพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมพลเรือตรีไพฑูรย์ปัญญาสินพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณานางรัตดาวันวงศรีวงศ์นางสาวนภาพรรุ่งเรืองว่าที่ศิลปินแห่งชาติอาจารย์โอฬารน้อยช้อยและพลตรีกรพงษ์แสงทองและภาคส่วนต่างๆร่วมในพิธีพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญกล่าวว่าบทเพลงกษัตริย์ของปวงชนประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์โอฬารน้อยช้อยเรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์ดาริบรรณวิทยกิจและถูกถ่ายทอดด้วยเสียงประสานจากวงดุริยางค์ราชนาวีจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ด้วยความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดที่อยู่คู่สยามประเทศนับแต่โบราณจนมาถึงประเทศไทยในยุคปัจจุบันอีกทั้งเพื่อให้เยาวชนและประชาชนคนไทยได้มีส่วนร่วมในการสืบสานกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ในการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมถึงให้เยาวชนได้ทราบถึงรากเหง้าคุณค่าของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณีอันเป็นมรดกของชาติที่ได้สั่งสมและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ตลอดจนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้ประจักษ์แก่สายตาของคนทั่วโลกสำหรับบทเพลงดังกล่าวนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญจะได้นำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางกิจกรรมหรืองานเฉลิมพระเกียรติที่จัดโดยหน่วยงานต่างๆตามที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อไป
สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านโอฬาร น้อยช้อยนะครับผู้ประพันธ์บทเพลงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเมืองโบราณสมุทรปราการนะครับและผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับที่ได้นำสิทธิการเผยแพร่บทเพลงกษัตริย์ของปวงชนมาส่งมอบให้กับคณะกรรมาธิการวิสามัญในวันนี้นะครับและฐานะที่คณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการศึกษา นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็ทำกิจการใดๆเกี่ยวกับเรื่องการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพวกพวกกระผมทั้งหมดนะครับก็จะเป็นตัวแทนในการเผยแพร่บทเพลงกษัตริย์ของปวงชน ไว้นะครับแล้วก็จะนำบทเพลงดังกล่าวเนี่ยไปเผยแพร่ทางช่องทางในกิจกรรมหรืองานเฉลิมพระเกียรติที่จัด โดยหน่วยงานต่างๆตามที่ได้รับพระราชทานบรมอนุญาตต่อไปนะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน